ใบบัว สวยนะเราอ่ะฮะ สวยนะเราอ่ะน้องใบบัว
เดี๋ยวใบบัวก็จะบอกว่าหนูรู้ว่าสวย
ฮะ น้องใบบัว
เอาไปสิ
น้องใบบัว หิวยัง หืมหิวยัง หิวยัง ใบบัวหิวยัง ฮะใบบัวหิวยัง
หิวก็ไปกินในอาหารน่ะมี
หิวยัง หิวยังใบบัวหิวยังฮะ หิวยัง หืม ใบบัวหิวยัง โอ้ยตาเป็นสีน้ำตาลอ่อนด้วยอะตาเราอะฮะสวยนะเราอะฮะ หืม ขี้เล่น เนอะ ขี้เล่นจังนะเราอะ
ขี้เล่นไม่ว่าเล่นขี้
ตั้งแต่มาอยู่ด้วยเนี่ยไม่เคยเห่าเลย
อย่าเล่นซี่นะบัวนะมึง
นะ ใบบัวตั้งแต่มาอยู่ด้วยไม่เคยเห่าเลยเราอะ
นอนกอดยายแตนเงียบเลยนอนกันข้างยายแตนนะ
อืม
ฉันนอน
ซุกอยู่นั่นแหละซุกชอบซุก
หมาขี้อ้อน น้องใบบัวน้องใบบัวขี้อ้อนใช่ไหม ฮะใบบัว เราอะเป็นคนขี้อ้อนใช่ไหมเราอะ หืมขี้อ้อน
ขี้อ้อนนะไม่ขี้เอานะ
ขี้อ้อน